วันที่ 11 กรกฎาคม 2566 สื่อข่าวกีฬาต่างประเทศรายงานว่า ยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชกลายเป็นม้ามืดที่พร้อมคว้าตัวแฮร์รี่เคน ดาวยิงของสเปอร์สสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมงานแทนบาเยิร์นยอดทีมบุนเดสลีกาเยอรมัน ที่โดนปฏิเสธข้อเสนอมาแล้ว 2 รอบ โดยก่อนหน้านี้บาเยิร์นได้ยื่นข้อเสนอคว้าแฮร์รี่เคนที่ค่าตัว 60 ล้านปอนด์ในครั้งแรก และ 70 ล้านปอนด์ในครั้งที่ 2 แต่ก็โดนสเปอร์สปฏิเสธกลับมาทั้งสองรอบทำให้เปแอสเชเตรียมปาดหน้าแย่งตัวหัวหอกวัย 29 ปีมาเสริมทัพแทน ตามแผนของลุยส์แอนดิเกผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งรายงานยังบอกอีกว่านาเซอร์อันเคไลฟีได้คุยกับชาลีพี่ชายและเอเย่นส่วนตัวของแฮร์รี่เคนที่กรุงปารีสไปแล้ว และเปแอสเชก็พร้อมยื่นสัญญา 5 ปี รวมถึงเสนอค่าเหนื่อยให้สัปดาห์ละ 260,000 ปอนด์ไม่เพียงเท่านั้นยังพร้อมแนบฟาเบียนลุยส์มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนมาให้เป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนออีกด้วย ทั้งนี้ต้องจับตาดูว่าสเปอร์สจะพอใจข้อเสนอคว้าตัวแฮร์รี่เคนของเปแอสเชมากกว่าบาเยิร์นหรือไม่ ในขณะที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของไก่เดือยทอง ก็กำลังมีแผนเสริมทัพในแดนกลางอยู่พอดี